เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้รถปี สองพันหก ครับรูปทรงสวยงามเลยกับราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ Aveo ปี สองพันหก ครับ เครื่องดีเกียร์ดีความร้อนปกติครับโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยเอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยครับราคาไม่แพงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีรถสวยๆถูกๆอย่างนี้มาให้เลือกกันประจำทุกวันครับแต่ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยนะครับ คันนี้ก็คุ้มๆอีกคันนึงครับรีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับสีสันตามนี้เลยครับก็เงางามปียังใหม่ครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับล้อแม็กครับ ภายในเป็นเบาะหนังหน้าต่างไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เกียร์ออโต้ครับคันนี้ ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าเดิมๆแบบนี้เลยครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ